สวัสดีค่ะ ขับไปคุยไปอยู่กับสมศรีสะใภ้ ยู เค อีกแล้ว พาเพื่อนๆไปทำงานด้วยกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ <coughs> วันนี้ห้าองศาเหมือนเดิมค่ะ พ่อใหญ่ค่อยมายืนส่งหน้าประตูอีกแล้วนะคะ ก่อนจะออกตัวขออนุญาต ถ้าไม่ใส่ไม่ได้ เพราะว่าสายตาไม่ดี ตั้งแต่ทำ YouTube มา รู้สึกว่าทั้งปวดตา ปวดตาปวดใจ ไม่รู้จะคุ้มไหม <laughs> ไม่รู้จะคุ้มไหม ถนนว่างแล้ว ขออนุญาตออกตัวนะคะ เช็คกระจกข้างกระจกหลังเรียบร้อย มาพร้อมสายฝน พ่อใหญ่ค่อยนะคะ แกก็จะมายืนหน้าประตูก่อนที่จะ แกก็จะดูว่าภรรยาออกตัวทุกครั้ง คือแกห่วงเรามากนะคะ พ่อใหญ่แกห่วงแม่สมศรีมาก พูดถึงว่าวันนี้จะมาหัวข้อ มีผัวเฒ่าพี่น้องคะ มีผัวเฒ่าดีจังได บ่ดีจังได เอาข้อดีก่อน เอาข้อดีมาเล่าข้อดีให้ฟัง การที่มีผัวเฒ่าดีแบบใด ดีคือเพิ่น สำหรับโตแม่สมศรีที่เจอมา เพิ่นสอนเฮาทุกอย่าง ก็คือเพิ่นอาบน้ำร้อนมาก่อนแม่นบ่คะ เพิ่นสอนเฮา เพิ่นสอนการใช้ชีวิต เพิ่นสอนว่า อ่า จะเฮ็ดอิหยังก็ต้องคิดดีๆ เพราะว่าเพิ่นอายุขนาดนี้แล้ว พ่อใหญ่แม่สมศรีห่างกับแม่สมศรีพี่น้องคะ สามสิบสาม ปีเด้อค่ะ ฟังบ่ผิดดอกค่ะ ฟังบ่ผิด พ่อใหญ่แม่สมศรีอายุหลายกว่าแม่สมศรี สามสิบสาม ปี ตอนนี้แม่สมศรีอยู่เลขสามอยู่ กำลังจะเข้าเลขสี่ พ่อใหญ่แม่สมศรีตอนนี้เพิ่นไปเลขเจ็ดแล้ว แต่ว่าอายุน่ะ อายุหลายบ่มีปัญหา ถ้าเฮาฮักกัน แต่เฮาอยู่นำกันแล้วเฮาเข้าใจกัน เว้าเรื่องอายุน่ะ มันบ่มีปัญหาดอก ความดีว่า ว่าจั่งใดวะติ เพิ่นน่ะใจเย็น เพิ่นเป็นคนใจเย็นแรง เพิ่นสิรู้เลยว่า <coughs> ถ้าแม่สมศรีเว้าดู๋ๆน่ะ แม่สมศรีบ่มีอิหยัง เพราะว่าแม่สมศรีเป็นคนมักเว้า คันเว้าดู๋ๆบ่มีอิหยัง แต่มื้อใดคันเฮาแม่สมศรีเงียบขึ้นมา เพิ่นจะรู้แล้วว่าอาการนี้บ่แม่นแม่สมศรี คือแม่สมศรีจะบ่พอใจอิหยัง หรือว่าจะเครียดอิหยัง เพิ่นจะรู้แล้ว เพราะว่าปกติเฮาจะเป็นคนเว้าดู๋ คันเฮาเงียบยามใดนั่น นั่นล่ะก็คือเป็นสัญญาณอันตรายแล้วสำหรับพ่อใหญ่ เพิ่นก็จะรู้ เฮาอยู่ เฮาอยู่นำกัน เฮาก็ เฮาก็ปรับตัวเข้าหากันพี่น้อง อ่า เพิ่นสิวางแผน เพิ่นสิวางแผนนู่นนี่นั่น เพิ่นสิละเอียดทุกอย่าง เพิ่นสิละเอียดกว่าแม่สมศรีเนาะ เพราะว่าแม่สมศรีคันเว้าไปแล้ว เฮาอะอายุน้อยกว่าลูกเพิ่นน่ะพี่น้องคะ ลูกเพิ่น ลูก ลูกของพ่อใหญ่น่ะ ก็ยังอายุหลายกว่าแม่สมศรีเป็นสิบ เป็นสิบกว่าปี ก็คือเพิ่นก็จะสอนการใช้ชีวิตเฮาสอนแบบนี้ เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาเห็นว่า เออ คันเฮ็ดแบบนี้ผลลัพธ์มันจะออกมาแบบใด มันก็แม่นคำเว้าเพิ่นอีหลีค่ะพี่น้อง มันแม่นคำเว้าพ่อใหญ่อีหลี อยู่นำกันนี่อยู่ด้วยแบบความรักเลยค่ะ อยู่ด้วยความรักถ้อยทีถ้อยอาศัย แม่สมศรีก็ดูแลเพิ่นดีทุกอย่าง เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยากให้เพิ่นอยู่นำเฮาไปโดนโดน อยากให้เพิ่นอยู่นำเฮาจนว่าเห็นลูกเฮาใหญ่ จนว่าเห็นลูก เห็นลูกสองคนที่ว่ามีลูกนำกันนี่ล่ะค่ะ อยากให้เห็นความเจริญเติบโตของลูก อยากให้เพิ่นแบบว่าอยู่นำเฮาไปโดนโดน เฮาก็เข้าใจอยู่ในข้อนี้ แล้วบัดตานี้ มื้อนี้ขอมาเว้าความดี ความบ่ดีมันก็มีนั่นล่ะพี่น้องขา แต่สำหรับคนเฮาอะอยู่นำกัน เฮา เฮาอย่ามองถึงว่าเขาบ่ดี เขาบ่ดี เฮาต้องมองว่าเขาดีแบบใด เฮาอยู่แล้วเขาเฮ็ดให้เฮามีความสุขบ่ คันเฮาอยู่แล้วมันบั่นทอนจิตใจเฮา อันนั้น อันนั้นบอกเลยว่ามันบ่แม่นความสุขค่ะ มันบ่แม่นความสุข อันนั้นมันบ่บอก มันบ่แม่น อ่า ชีวิตคู่ค่ะ เพิ่นสิตามใจแม่สมศรี คันว่าแม่สม ก็คืออย่างเช่นแม่สมศรีเฮ็ด YouTube เนี่ย เพิ่นบ่เคย เพิ่นบ่เคยห้ามค่ะ เพิ่น เพิ่นสนับสนุนแม่สมศรีเต็มที่ แม่สมศรีอยากจะ อ่า อยากจะเฮ็ดก็เฮ็ดลงไป คือเพิ่นแบบว่าบ่ได้ บ่ได้คิดเล็กคิดน้อยว่า ว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ด <coughs> อย่างเช่น แต่ว่าถ้ามีมื้อใดขึ้นมาแม่สมศรีจะคลุกอยู่แต่กับ อ่า โทรศัพท์ คลุกอยู่แต่กับโน้ตบุ๊กหลายเกินไปแบบตั้งแต่กลับมาจากเฮ็ดงานก็แบบบ่เว้านำเพิ่นหรือว่า หรือว่าบ่ บ่เฮ็ดงานบ้านงานหยังจั่งซี้ เราก็สิเห็นปฏิอาการของแฟนเรา เราก็จะรู้แล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าเป็นคำเว้าดอกว่า แต่ว่าเราก็จะเห็นแล้ว ว่า เออ ให้เราเพลาๆลงแหน่ <laughs> แต่เรา แต่เพิ่นสนับสนุนแม่สมศรีทุกอย่าง เพิ่นบ่เคยติบ่เคยเตือน เพิ่นเห็นว่าเมียเฮ็ดแล้วเมียมีความสุขก็เฮ็ดลงไป นั่นล่ะค่ะ ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆฟัง มื้อนี้มาฮอดหม้องเฮ็ดงานเร็ว เพราะว่าหยัง เพราะว่ามื้อนี้เป็น <coughs> มื้อนี้รถบ่ค่อยติดก็ออกมาไว เอ้า มื้อนี้รถคือหลายแท้ รถแบบ รถแบบว่าจอดอยู่หม้องเฮ็ดงานคือหลายแท้ บ่มีหม้องจอดเลยพี่น้องคะ <coughs> บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้น รถจอดหลายหลาย แม่สมศรีก็สิไปหาหม้องจอดรถเด้อบัดตานี้ สิไปจอดหม้องใดรถ อ่า หม้องจอดหลายปานนี้ สิเลี้ยวออกไปจอดอีกทางหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่า รถจอดหลายโพด บ่มีหม้องจอด บ่มีหม้องจอดรถพี่น้องค่ะบ่เกิดอิหยังขึ้นก็บ่รู้มาหา หาหม้องจอดเว้าเว้าบ่ทันได้จบฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วเด้อพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดงานนำกัน หาหม้องจอดรถตั่วค่ะ เพราะว่าปกติหม้องที่จอดรถนั่น ปกติหม้องหม้องหม้องที่จอดรถนั่นหม้องจอดประจำน่ะ เขามื้อนี้สงสัยมีผู้ปกครองหรือว่า อ่า ผู้ปกครองเด็กน้อยรึอิหยังบุค่ะ มา มาหม้องเฮ็ดงานบ่ค่ะ รถปกติเขาจะมีหม้องให้จอดอยู่หม้องหน้าหม้องเฮ็ดงาน แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่สมศรีมาฮอดหม้องเฮ็ดงานก่อน ก่อนหม้องเฮ็ดงานห้านาทีเด้อค่ะนี่ นั่นล่ะค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็จะให้เพื่อนๆเบิ่งบรรยากาศทางหลังไปนำนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็สิมาบอกความดีของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แม่สมศรีนี่เพิ่นบ่เคยให้แม่สมศรีออกค่าใช้จ่ายอิหยังอยู่ในบ้าน <coughs> เพิ่นบ่เคยเรียกร้อง อยู่ที่ว่าแม่สมศรีเฮ็ดงานแล้วก็อยากจะซอยเพิ่นหรือว่าอยากจะซื้ออิหยังก็ตามใจค่ะ ตามใจแม่สมศรีทุกอย่างนี่แหละค่ะ การที่เฮามีผัวเฒ่า มันก็ดีหม้องนี้นี่เอง ที่ว่าเพิ่นกระปรี้กระเปร่าอยู่ตลอดเวลาบ่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดอิหยังเพิ่นเห็นว่าเพิ่นเพิ่นเหมือนแบบว่า ถึงเพิ่นจะบ่แข็งแรง แต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดโตแบบว่าเฮ็ดให้เจ้าของแข็งแรงอยู่เสมอนะคะเพื่อนๆคะนี่ได้ถึงหมู่หม้องเฮ็ดงานย่างผ่านค่ะพี่น้องคะพนักงานนำกันย่างผ่านเขากำลังจะเข้าไปหม้องเฮ็ดงานแม่สมศรีก็ต้องขออนุญาตคันมีหยังเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาหนุนมาดันซอยกันค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ